เพื่อนเจ้าสร้างไว้บ่นอนเนาะมานอนหน้าฮ้านเนาะแม่เอ๋ย FC เพชรบุรีจ้าลมแรงเหมือนกันเนี่ยวันนี้เป็นวันที่ลมแรงมากเลยอีกอย่างเขาเล่นอีกอย่างหนึ่งเราเล่นอยู่หลังแม่น้ำ ทะเลบัวแดงมันก็เลยลมมันโตนน้ำมากนะครับ พี่น้องโอ้หนาเวทีกว้างกว้างกว้างอีหลีมื้อนี้อันหนาเสลมมื้อนี้ไงกรุบทีบเลยมื้อนี้อลังการงานล่ม งานฝุ่นเลยล่ะครับ อุตุเตือนระวังพายุฤดูร้อนนี่แหละสิ่งที่กลัวที่สุดคือพายุฤดูร้อน ลุ้นอยู่ว่ามื้อใดเฮาสิเปียกฝน มันสิมีจักมื้อสองมื้อสามมื้อนี่ล่ะเฮาสิได้เปียกกันอยู่ทำใจไว้แล้วล่ะเตรียมร่มมาแล้ว มันเลี่ยงบ่ได้อีหลีฝนนี่ ชัดมากจ้าโอเค พี่น้องสาดยังว่างหลายอยู่เด้อสนามหน้าฮ้านยังว่างหลายอยู่ กราบขอบพระคุณพี่น้องกราบขอบพระคุณพี่น้องอุ้มทำการแสดงอยู่ประจำ แทบทุกเดือนเดือนละ 3-4 งานเลยก็ว่าได้เดือนนี้ก็มีเยอะนะฮะในเขตอุดรธานีนะครับ สุรินทร์ฝนตกครับโอ้แห่ตกอยู่พุ่นก่อนเด้ออยู่พุ่น ครับ ครับแม่ว่ามาไกลแท้ไกลบ่
น้องอยู่อุดรนี่นะ
โอ้แม่มาแต่ทางหนองคายแม่นบ่โอ้ นั่นแม่เห็นไหมหลังคาเหลืองๆเห็นไหม ครับอันนั้นจะเป็นเอ็มร้อยอันนั้นจะเป็นยาซับฮอด4 ทุ่ม 5 ทุ่มแม่ฝ้าวซื้อตอนนี้เลยครับ
แหละก็ไม่จะย่างมาค่ะ
อ๋อเพราะว่าช่วงนี้จะขายอยู่หน้าเวทีเดี๋ยวซิมี่อันพี่อาร์ตอาตาชัยกับน้องคณิงไปขายแต่ว่าไปซื้อตอนนี้ก็ได้ โอ้แม่มาแต่พูดดิมาหลายบอ
ยังจัด
โอ้ยมาแต่เวียงจันทน์นะครับนี่คุณแม่มาจากเวียงจันทน์เลยโอ้มาสี่หาคน
ตอนอยู่หนองคายตอน
แจ้งจังเมื่อแล้ววะ
มาฮะ
แจ้งจังเมื่อตัว
แจ้งมื้อนั้นก็แจ้งบ่แม่ก็แจ้ง
เมื่อใดพระธาตุบางพวนบ้านอีหยังเข้าไป
เออแม่บ่ได้มาน่ะมันย่อมัน้
โอ โอแมนแมนงานพระธาตุนั้นได้ไป
และอันนี้มันย่องอยู่อุดร
ครับแต่ว่ามื้อนั้นมีพี่แอนมื้อนี้มีพี่แอนติดงานแต่ว่ามื้ออื่นน่ะมี
มีอยู่ไสมื้ออื่น
มื้ออื่นไปเล่นโนนสังหนองบัวลำภูครับแล้วว่าสิได้กลับมาอีก นี่ อยู่บ้านนั้นดงเมืองอยู่ในเมืองนี่ในกลุ่มพม่าเลยเขาสิเล่น
มื้อใดไปหนองคาย อยู่วัดอันนั้น เดือนใดเดือนหน้าวะที่เท่าไหร่
เดือนหน้า
เบิ่งลองดู
อ๋อเดือนนี้ไม่มีน่าจะเดือนหน้าครับแต่ว่าบ่รู้ว่ามื้อใด
ที่13นำกับแม่อ่านคิวนะ
ครับน่าจะแม่นครับ
เออ แม่ก็มาอีกนั่นล่ะงามหลายนะเบิ่งหมอลำลาวก็บ่งามนะ หมอลำงามแท้งามเว้ยขอบใจเด้อ
<laughs> ครับครับแม่นั่นล่ะหลังคาเหลืองๆน่ะ
โอ้ยร้อนแท้เนาะ
<laughs>
แต่แม่ว่าสิย่าง
ครับ
ขอบใจ
จ้า แม่มาจากเวียงจันทน์โอ้ FC เวียงจันทน์ก็มาถ้ามาอุดรหนองคายนี่ FC จากสปป.ลาวเวียงจันทน์ก็สิมาหลาย เพิ่นสิมาคืนหนึ่งเลยเด้พี่น้องเพิ่นสิบ่กลับเพราะว่าด่านจะปิดจะกลับเช้าเลยครั้งเดียวบางคนมีพี่น้องอยู่ไทยก็สินอนอยู่พี้เลยอยู่ไทยเลยครับเพิ่นก็มาเฮ็ดธุระธุรกิจอยู่ฝั่งไทยก็มีสุรินทร์ฝนตกโอ้ยให้ตกอยู่พุ่นก่อนเด้ออย่าเพิ่งมาพี้เด้อลุ้นแท้เนาะวันๆอยู่นะ